เลือดตาแทบกระเด็น ยังไงก็สู้ใจขาดดิ้นล่ะครับผม ว่าซั่น เพิ่นชื่อหยังน้อ แอนนา ตัว K ตัว A ตัว R ตัว N นี่เนาะ แอนนาวาสนาบอกว่า วาสนาแอนนา วันนี้เพลงเพราะนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องแอนนานะคะ วันนี้เราใส่เพลงใหม่หลายเพลงเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่มณีไล่คลิปให้เนาะจ้ะ แอนนาคนแรกเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่มณีไล่คลิปให้เลยเนาะจ้ะ เขาชื่อว่าหยังเนาะ แอนนาวาสนาวางลิงก์ของคุณภาษาอังกฤษนะคะ แม่มณีบ่ฮู้ชื่อเนาะจ้ะ แอนนาวาสนาบอกว่า สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษ เอ๊ะ มันคือคล้ายๆ มันชื่อหยังวะเนี่ย มันคือคุ้นๆ แต่บ่ ว่าที่หนึ่งกับเลิฟ ว่าซั่นว่า คุณแม่มณีขอตัวไปช่วยแม่ตะวันก่อนครับ น้องแอนนา จอจอ จ้า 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 ขอบคุณอ้ายเงาะนะจ้า ขอบคุณอ้ายเงาะนะจ้า แม่นเราใกล้สิฮอดแล้วติ แม่ตะวันเนาะจ้า แม่มณีคนสวย วาสนาแอนนาเอาทุเรียนมาฝาก โอ้ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เที่ยวไทยสไตล์ปุ๊บปุ๊อ่านให้นำแหน่เด้อ เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษมาแม่มณีมืดตึบนะจ๊ะ บ่ฮู้เรื่องกับผู้ใดดอก <laughs> ฮู้จักอยู่แต่ว่าเป็นโตภาษาอังกฤษ ตัว A ตัว K ตัวหยังฮู้หมด แต่ว่าบัดพอมารวมกันนี่อ่านบ่ออกนะจ๊ะ ว่าเป็นอิหยังเนี่ยจ้ะ เที่ยวไทยสไตล์ปุ๊บปุ๊บบอกว่าสู้ๆ เด้อ สู้ๆ ทุกคนนะจ๊ะ จ้า สู้ๆ ทุกคนนะจ๊ะ วาสนาแอนนาเลิฟบอกว่า อ้ายเงาะสู้ค่ะ เลิฟเลิฟ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเด้อ เขาชื่อว่าการค่ะ ว่าซั่น การ เป็นชื่อการติจ้ะ เที่ยวไทยสไตล์ปุ๊บปุ๊บบอกว่า คุณการจ้า ว่าซั่น คุณการจ้า อันนั้นว่าขอบคุณมากค่ะแม่มณี บ่เป็นหยังจ้ะ ส่ำนี้ส่ำว่าแม่มณีนี่ได้ซอยแอนนาก็ดีมากๆ นะจ้ะ ก็มีความคิดฮอดคิดถึงกันนะจ้ะ เพราะว่าแอนนาซอยแม่มณีหลายกว่านี้เนาะจ้ะ ก็ส่ำนี้มันก็นิดๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะ ก็สิไปไล่คลิปให้ว่าแต่ลงอันใหม่ไล่ให้หมดเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ แอนนาเนาะจ้ะ อันนาเนาะจ้ะ บ่แม่นแอน แม่มณีก็เอิ้นแต่แอน แต่แอนเนาะจ้ะ เลาชื่ออันนาวาสนานะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะแม่มณี เดี๋ยวไล่ให้เนาะจ้ะ เดี๋ยวไล่ให้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่มณีนี่ไว้แล้วเนาะจ้ะ วาสนาเลิฟอันนาหัวใจพลังบวก ว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ คนชื่อการนี่เลามีคลิปเป็นของเจ้าของอยู่บ่จ้า สิมีเนาะจ้ะ เพราะว่าแอนนาเลาลงคลิปให้แล้วเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า วันนี้แม่มณีก็สิได้ ขอโตจบจากการไลฟ์สดนะจ้า ได้อำลาพาจาก จากพี่จากน้องจากทุกคนนะจ้า ก็อาจจะเป็นมื้ออื่นนะจ้า ก็เป็นเวลาเก่านะจ้า ก็แม่มณีก็อาจจะได้ไปทำธุระในตลาดนะจ้า ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ นะจ้า แอนนาวาสนา หัวใจพลังบวกว่าซั่นว่า แม่ปุ้ม แม่ปุ้ม สองเทื่อนะจ้า จ้า ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ แม่มณีก็ได้อำลาพาจาก จากพี่จากน้องจากทุกคนเนาะจ้า มื้ออื่นก็ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข รักษาสุขภาพเนาะจ้า ให้ร่างกายแข็งแรง ว่าแต่ร่างกายแข็งแรงอิหยังก็ดีหมดเนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกคนและทุกกำลังใจที่เข้ามาให้แม่มณีในวันนี้เนาะจ้า จากที่ไปแต่โดนแต่ใด แต่ 7-8 มื้อเนาะจ้า 7-8-9 มื้อเนาะจ้า แม่มณีก็ไปโดนอีหลีเนาะจ้า ก็เพื่อนๆ ทุกคนก็เอิ้นมาเนาะจ้า ตอนแรกก็กูก็สิบ่กลับ <laughs> ให้ทุกคนทำคลิปปังๆ นะจ้า ให้มีความสุขในการทำคลิป ตั้งใจทำงานของตนให้ดีที่สุดนะจ้า ให้รักษาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ให้คลิปปังๆ เด้อจ้า ร่ำรวยเฮงๆ นะจ้า ให้คุณพระรักษาเนาะจ้า กราบสวัสดีจ้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จ้า แล้วก็เริ่มมื้ออื่นจะค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้า แอนนาวาสนาเนาะจ้า แล้วก็ไหว้สามเทื่อเนาะจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเช่นกันเนาะจ้า ขอบคุณเช่นกันเนาะจ้า แอนนาวาสนาคิดฮอดหลายๆ เนาะจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า ก็บ่ให้หมู่ได้มีธุระไปทุกคนเนาะจ้า ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้า